สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาทักทายตอนเช้า วันนี้อากาศถือว่าอากาศดีนะคะ แล้วก็สภาพตื่นมาเจี๊ยบว่าเสียงไม่ได้เปลี่ยนมากเนาะ อากาศอย่างนี้เราก็ชอบ เราไม่ชอบ หน้าฝน หน้าร้อนอย่างเงี้ยค่ะ มันอึดอัด แต่ก็หน้าหนาวอย่าหนาวมากนะ ขึ้นถึงขั้นแบบว่าหิมะตกนี่เจี๊ยบก็อยู่ไม่ได้นะ ปวดกระดูก วันนี้เราก็จะมา จูนพลังงานก่อนไปทำงานตอนเช้า อ่ะยังไงนะ เมื่อวาน เราบอกเรามาจูนก่อนไป ไปทำงาน มาจูนพลังงานตัวเองนะคะ เพราะว่า ทุกคนมีความเครียด เจี๊ยบไม่เชื่อว่า ใครไม่มีความเครียด อันอาจจะมีก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าเขาจัดการพลังงานเป็น จัดการความเครียดเป็น แต่สำหรับเจี๊ยบอะ ยังไม่สามารถที่จะจัดการได้ดีเท่าเขา เพราะฉะนั้นเจี๊ยบก็ต้องมา จัดคลื่นพลังงานสมองจูนก่อนว่า ให้ ให้ตัวเอง ถ้าเกิดวันนี้เกิดอะไรขึ้นเราจะต้อง ปรับภาวะ จิตตัวเองยังไงไม่ให้ขึ้นปี๊ด อย่างนี้ แล้วก็ลง เราจะต้อง อ๋อ มันเจอเหตุการณ์แบบนี้ ปึ้ง เราจะต้องอยู่ให้ได้ แล้วเราก็ต้องค่อยๆถอยออก ถอย ถอยสภาวะนั้น แล้วดูว่าเรา เราเกิดความแบบ โมโห จิต ใจเราเป็นยังไง อัน อันนี้คือดูนะ เราฝึก ฝึกตัวเองให้ดู เมื่อวานมีเหตุไหม มันก็มีเหตุทุกวันนั่นแหละเนาะ แต่ว่าเหตุนั้นจะเป็นเหตุดีหรือเหตุไม่ดี ถ้าเหตุไม่ดี เราจะมองยังไงให้มันดี การมองบวก ไม่ใช่โลกสวย ใช่ไหม การมองบวกไม่ใช่โลกสวยนะคะ ขอบคุณ เป็นสิ่งที่ดี อ่ะ อันนี้สำหรับตัวเจี๊ยบเอง สำหรับตัวเจี๊ยบเอง การมองบวกไม่ใช่โลกสวยค่ะ แต่ เรา บอกกับ และขอ คือถ้าเกิดมันเข้ามาปุ๊บ แล้วเรา มอง มองก่อนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราอ่ะ มันเกิดผลอะไรกับเราในอนาคต ใช่ไหม ทุกอย่างเหตุ ดี ผลดี เหตุไม่ดี ผลก็ไม่ดี มันมาปึ้ง เรา ระเบิดตุ้ม อันนี้เหตุไม่ดี ตายก็ไม่ดีค่ะ ทุกคน กระเจิงหมด ใช่ไหม แต่เราอยู่ใน เจี๊ยบอยู่ในจุดที่ทุกคนจะต้องมาพูดคุย เพราะฉะนั้นเจี๊ยบจะต้องจูนพลังงานของตัวเองก่อนว่า ถึงเจี๊ยบจะมีภาวะ เรื่องส่วนตัวอย่างไร เจี๊ยบจะต้องจูนให้ตัวเองรับ หรือเป็น เป็นคนที่สามารถที่จะคนอื่นที่จะเข้ามาหาแบบง่ายๆ หรือพูดคุยกับเจี๊ยบแบบง่ายๆ เนาะ เจี๊ยบเป็นคนหน้าดุมากเลยนะ ถ้าเจี๊ยบแบบเครียดเครียด เพราะฉะนั้นเจี๊ยบก็ต้องทำตัวให้มัน alert <laughs> ทำตัวให้มันสดใส เพราะว่าเจี๊ยบต้องอยู่กับผู้คน อันนี้สำหรับตัวเจี๊ยบเองนะคะ เจี๊ยบไม่ได้ เจี๊ยบไม่ได้สอนใคร แต่เจี๊ยบว่ามาจูนตัวเองว่า เจี๊ยบต้องมีความสุข เจี๊ยบต้อง พร้อมที่จะตอบคำถามและช่วยเหลือทุกๆคนที่เข้ามาหาเจี๊ยบ และยินดีที่จะแบบว่าคอย support เป็นผู้ support ที่ดี ให้กับทุกคนให้กับทีมงาน นะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาจูนพลังงานแค่นี้ค่ะ ขอบคุณยิ้มเบิกบาน แล้วก็มองดูมองดู ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอย่างไร แล้วจะส่งผลอย่างไรในอนาคต เอ่อ แล้วเราก็ลด ลดอารมณ์ลงค่ะ ลดอารมณ์ลง แล้วเราก็ดูเหตุ เหตุให้มากขึ้น เหตุและผลให้มากขึ้น นะคะ แล้วเราก็จะมีปัญญาเพื่อพิจารณาตัวเอง สู้ๆค่ะ ไปทำงานกันค่ะ ไปทำงานที่เรารักกันค่ะ